โรคเกี่ยวกับสุขภาพทางเดินหายใจ โดยเฉพาะโรคจมูกอักเสบจากภูมิแพ้ Allergic Rhinitis พบได้บ่อยในประชากรทั่วโลก รวมถึงในประเทศไทย และเกิดได้กับทุกเพศทุกวัย เป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับการทำงานผิดปกติของระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย โดยเกิดขึ้นบริเวณเยื่อบุจมูก สิ่งที่เป็นตัวกระตุ้นให้เกิดอาการแพ้นั้นเรียกว่า สารก่อภูมิแพ้ หรือ allergen อาการของโรครุนแรงมากน้อยไม่เท่ากัน แต่ที่แน่ ๆ คือรบกวนการใช้ชีวิตประจำวันของผู้ป่วย หรือหากรุนแรงก็อาจจะต้องใช้ยารักษาอาการต่อเนื่องอย่างยาวนาน นอกจากยาแล้ว นักวิจัยได้ค้นพบพืชสมุนไพรที่สามารถบรรเทาอาการแพ้ได้ สารอาหารที่ดูแลสุขภาพจมูกอักเสบจากภูมิแพ้ สารสกัดบรอกโคลีให้สารสำคัญ ซัลโฟราเฟน มีฤทธิ์ทางเภสัชวิทยาหลากหลาย สามารถลดการเคลื่อนที่ของเม็ดเลือดขาวที่มาจับรวมกลุ่มกันเมื่อเกิดการแพ้ขึ้น ซึ่งจะช่วยให้มีการหลั่งฮิสตามีนน้อยลง และบรรเทาอาการแพ้ที่เกิดขึ้นในที่สุด ไฟโตสเตอรอลช่วยลดการหลั่งฮิสตามีนจากมาสต์เซลล์ และเมื่อให้ไฟโตสเตอรอลแก่ผู้ป่วยจีนที่เป็นโรคจมูกอักเสบจากภูมิแพ้ตลอดปี ช่วยลดการหลั่งฮิสตามีนจากมาสต์เซลล์ได้ นอกจากนี้ไฟโตสเตอรอลช่วยยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ที่มีชื่อว่าไซโคลออกซิจิเนสและไลพอกซิจิเนส โดยเอนไซม์เหล่านี้จะเปลี่ยนสารเคมีบางชนิด ให้เป็นสารกระตุ้นกระบวนการอักเสบ เมื่อเกิดการแพ้ขึ้นบริเวณโพรงจมูก ซิลิเนียมจะช่วยยับยั้งฮอร์โมนโพรสตาแกลนดิน ซึ่งเป็นในหนึ่งกระบวนการอักเสบ โดยกระตุ้นให้เกิดอาการแดงบวมของโพรงจมูก กลุ่มต้านอนุมูลอิสระกรดอัลฟาไลโปอิก โคเอนไซม์คิวเทน และเบต้าแคโรทีน เมื่อมีการอักเสบจากภูมิแพ้ขึ้น บริเวณโพรงจมูก จะมีกลไกเหนี่ยวนำให้มีการสร้างอนุมูลอิสระมากขึ้น หากการสร้างอนุมูลอิสระเพิ่มมากขึ้น จะยิ่งเหนี่ยวนำให้เกิดอาการอักเสบมากตามไปด้วย ดังนั้น ถ้าหากร่างกายมีโคเอนไซม์คิวเทนและเบต้าแคโรทีนในระดับปกติ จะมีส่วนช่วยป้องกันการเกิดอนุมูลอิสระ ที่เหนี่ยวนำให้เกิดการอักเสบจากภูมิแพ้ได้ เสริมอาหารให้ภูมิคุ้มกัน Phytaplex ภูมิแพ้แก้ไม่ยาก